สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิกทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ขออนุญาตเปิดไพ่เลย เนื่องจากหลายๆท่านทักมาว่าอยากให้มีการเปิดไพ่ไว้เลย เพราะว่ารอการเปิดไพ่นานเนาะ เสียเวลา ตรงนี้เราก็ทำให้นะคะ แล้วก็เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะ ค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้าซึ่งมันแปลได้ถึงการที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณมีการรอคอยอะไรบางอย่าง มีการวางแผนอนาคตไว้ คุณรอคอยที่จะได้คำตอบอะไรบางอย่างในเรื่องของสิ่งที่คุณหวังนะคะ รอ อ่า การตอบกลับ รอในสิ่งที่คุณหวังเอาไว้อะ อืม มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้สิ่งที่คุณรอคอยก็มีโอกาสสมหวังด้วยนะ ดูแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานเลยนะคะ การงานของชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้มันจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตัวคุณเองอะค่ะ มีเกณฑ์ที่จะโดนเจ้านายหรือว่ามีเกณฑ์ที่บริษัทจะพิจารณางานกับคุณนะคะ พิจารณาการจ้างงานหรือว่าการพิจารณาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความขยันมีความกระตือรือร้นคุณมีโอกาสที่เจ้านายจะดันคุณนะคะ มีโอกาสที่เจ้านายจะส่งเสริมคุณไปในทางที่ดี มีโอกาสโยกย้ายการงานไปในเรื่องของ อ่า งานที่สบายขึ้น งานที่ทำแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้น หรือคุณจะได้ทำงานที่คุณถนัด งานที่คุณหวังเอาไว้ งานที่คุณเคยตั้ง อ่า ตั้งเป้าอยากทำเอาไว้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ทำ เจ้านายมีการสนับสนุนดีนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ เรียกว่าก่อนหน้านี้ไม่มีความขยันหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะได้รับในส่วนของตรงนั้นไป ก็คือเจ้านายอาจจะย้ายคุณไปอยู่ในที่ที่คุณอาจจะไม่พอใจ อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ หรือว่าเป็นงานที่แบบมันยากสำหรับคุณ เขาอาจจะให้โจทย์มาก็ได้ให้คุณแบบพยายามกระตือรือร้นมีแรงในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องการงานดูแล้ว คุณเองมีเกณฑ์นะที่จะได้เปลี่ยนงานกระทันหันด้วยนะคะในเดือนนี้ เดือนนี้มีเกณฑ์ได้โยกย้ายงาน อาจจะไม่ได้เปลี่ยนงาน อาจจะแค่เปลี่ยนแผนก เปลี่ยนสาขา แต่ว่ามันจะนำพาไปซึ่งความมั่นคงให้กับคุณมากยิ่งขึ้น มันเป็นอะไรที่แบบ เรียกว่าถ้างานตรงนี้มันมีการเปลี่ยน ก็คือมีการเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เช่น อ่า อยู่ดีๆไปถึงที่ทำงานหัวหน้าบอกว่าคุณย้ายไปทำตรงนี้เลย อะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ ในเรื่องของการงานดูแล้วคุณจะมีอิสระมากขึ้น คุณจะมีการ เรียกว่าความรู้สึกที่แบบผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะออกจากงานไปทำอาชีพอิสระอาชีพเสริม หรือว่าเป็นอาชีพที่คุณรู้สึกคุณชอบคุณถนัด อาชีพที่คุณรู้สึกว่า คุณได้อ่าได้ตัวตนกลับมาอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์ติดต่อหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็การใช้ยานพาหนะในการอ่าทำงานเนาะ ดูแล้วตรงนี้จะเป็นในเรื่องของงานที่ต้องใช้การเดินทาง การติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะมีข่าวในเรื่องของการงานอ่าตอบกลับมาให้คุณ บางคนทำ YouTube หรือว่าทำในเรื่องของอ่า สื่อโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาในเรื่องของอ่าผลตอบรับผลตอบรับในเรื่องของการงานที่ดีกลับมาให้คุณก็ได้ บางคนก็อาจจะผ่านกฎ YouTube บางคนอาจจะได้เงินจาก YouTube ในเดือนนี้ก็ได้อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะคะ ก็แล้วแต่ในสิ่งที่คุณทำนะว่าคุณทำงานอะไรนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจทำการค้านะคะ คนที่ทำธุรกิจทำการค้า เดือนนี้ยังดูว่าคุณยังหมุนเงินมีสภาพคล่องอยู่เรื่อยๆนะ แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเพื่อนเก่าหรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกัน หรือมีเกณฑ์ไปติดต่อเจรจาแล้วได้เจอกับคนเก่าๆที่เคยรู้จักกันนะคะ ตรงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะ อ่า คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการ อ่า ประสานงานในเรื่องของการทำงานนะ คุณมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจแล้วก็ต้องใช้สมาธิมากในเรื่องของการตัดสินปัญหาในเรื่องของธุรกิจของคุณ การที่คุณได้เจอเพื่อนเก่าหรืออะไรก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเข้ามา support คุณก็ได้ในเรื่องของการงานหรือว่ามาให้ความรู้มาให้แนวคิด หรือบางคนได้เจอผู้ใหญ่ใจดีมาคอยช่วยเหลือคอยให้คำปรึกษาในเรื่องของธุรกิจของคุณก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะได้ไปฟังแนวคิดอะไรดีๆมา แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ปรับสมดุลปรับสมดุลกับธุรกิจของคุณก็ได้อะไรประมาณเป็นประมาณนี้นะคะ ดูแล้วธุรกิจก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตค่ะ เป็นในเรื่องของอ่าอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องใช้ความอดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ ดูแล้วผ่านไปได้ด้วยดีได้ด้วยนะคะ ถือว่ายังมีรายได้คล่อง แล้วก็มีในเรื่องของกำไรผลประกอบการกำไรอะไรที่มันโอเคนะ ในเรื่องของธุรกิจนะคะ อ่าต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน อืม การเงินของคุณนะคะ จะบอกว่าคุณได้ใช้ได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า ซึ่งหมายความว่าตัวคุณเองช่วงเนี้ยเป็นในเรื่องของการใช้เงินแบบรวดเร็ว มีอะไรภาระอะไรเข้ามาแบบรวดเร็วกระทันหัน โดยคุณไม่ตั้งตัว คุณอาจจะใช้เงินแบบไม่ไม่ทันคิดก็ได้อะไรเป็นประมาณนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากได้คุณอยากซื้อ หรือบางทีคุณไม่ได้อยากได้อะไรหรอก คุณไปเดิน คุณจะซื้อแค่ของชิ้นเดียวแต่ไปเดินปุ๊บก็ได้มาหลายอย่างอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ เป็นในเรื่องของการหาเงินที่ยากลำบาก มากขึ้น มีความเครียดในเรื่องของเงิน แต่สุดท้ายคุณก็มีไอเดีย มีโชคลาภ มีในเรื่องของ อ่า เรียกว่าบางคนก็ได้เงินจากการทำงานแบบฟลุกๆก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็เหมือนกับสามารถหาเงินได้คล่องอ่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ การเงินนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Sun แต่ว่าไพ่ The Sun ตรงนี้ก็ คำว่าสำเร็จในที่นี้คือ คุณจะได้เงินก้อน คุณจะได้เงินโชคลาภ คุณจะได้เงินที่มาจากการทำงาน คุณจะได้เงินที่มาจากความขยันของคุณก็จริง แต่ถ้าคุณไม่รู้จักใช้นะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะหมดไปอย่างรวดเร็วเช่นกันนะคะ ขอให้คุณใช้สติใช้ความคิด บางคนนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนสามารถทำได้เลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะสามารถที่จะทำงานยากได้นะคะ งานที่คุณยังไม่เคยศึกษาแนะนำให้คุณนำเงินก้อนนี้ไป ลงกับการศึกษาหรืออะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณสามารถทำได้แล้วทำได้ดีค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีความรักนะคะ คนโสด คนโสด อืม ดูแล้วมันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเนาะ ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกยึดติด บางคนก็เลือกที่ จะลาจากความสัมพันธ์ที่ ที่แบบเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีการพูดคุยกัน บางคนอยู่ดีก็หันหน้า ไม่คุยกัน ไม่ตอบไลน์ ไม่แชท ไม่อะไร อยู่ดีเขาก็หายไป หรือว่าตัวคุณเองอยู่ดีๆก็หายออกจากแชทไป มีการเลือกที่จะเดินจากความสัมพันธ์ตรงนี้ไป อาจจะมีปัญหาหรือว่าพูดจาอะไรแล้วทำให้แบบเหมือนรู้สึกไม่สบายใจกันเนาะ หรือว่าบางคนที่แบบคุยๆกันอยู่แล้วรู้สึกว่า อ่า มัน มันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่หันหลังไป โดยที่ไม่มีการบอกกล่าว โดยที่ตัวคุณหรือเขาเนี่ยมีการโหยหา มีการคิดถึง มีการรู้สึกหวงแหน อ่า หวงแหน มีการรู้สึก อ่า เรียกว่าอยากได้ความรักครั้งนี้ อยากมีการสานสัมพันธ์ที่ดีกับความรักครั้งนี้ อยากมีการได้ติดต่อ อ่า พูดคุยกันเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ คน ใครคนใดคนหนึ่งแหละ ไม่คุณก็เขานี่แหละ ยังหวงแหนในความสัมพันธ์อยู่ ยังรู้สึกคิดถึง แล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากแบบได้คุยได้พูด หรือว่าการได้แบบ แค่ได้ยินเสียง หรือว่าได้มองเห็นก็ยังดี มีการแอบส่องแอบคุย หรือว่าแอบ อ่า ติดต่อ กับเขาทางโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณหรือเขานี่แหละเนาะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มีคู่ค่ะ คนมีคู่รู้สึกช่วงนี้จะเหนื่อย อืม อาจจะเหนื่อยกับปัญหาหลายๆอย่าง แต่ดูแล้วคุณกับเขาก็ยังเติมเต็มให้กันได้ดีนะคะ อาจจะเป็นแค่ช่วงที่คุณทำงาน คุณก็ยุ่งกับงานไม่มีเวลา อาจจะ ใช้เวลาไปกับการ อ่า ดูแลลูก การทำงาน การทำอะไรหลายๆอย่าง จนไม่มีเวลาให้ตัวเอง แล้วก็ไม่มีเวลาให้คนที่คุณรัก แต่สุดท้ายคุณและเขาก็ยังรักกันนะ ดูแล้วยังรักกันเหนียวแน่น อ่า เหนียวแน่นดี บางคนอยากได้บุตร มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร มีลูกนะคะ แล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะ อ่า เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ได้บ้าน ได้ ได้ทรัพย์สิน หรืออะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับ ทำให้ความรัก ทำให้คนมีคู่มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ อะไรที่ทำให้มีความมั่นคงก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องคนที่มีคู่ให้ประคับประคองกันไว้นะ ในเดือนนี้ยังไงคุณก็รักกันดี แล้วก็ดูแล้วคุณมีความสุขมีการไปเฉลิมฉลองมีการเติมความหวานให้กันตลอดอยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ หลังจากนี้มันจะเป็นในช่วงของการนิ่งๆแล้วแหละ เพราะว่าเหมือนตัวคุณเองก็บางทีอาจจะเหนื่อยมามากในเรื่องของงานเรื่องของอะไรสุดท้ายตอนนี้คุณเลือกที่จะเอาครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่เรียนหนังสืออยู่ไปไวไหมคะ นี่คือไปแบบไวๆเลยนะ คนที่เรียนหนังสืออยู่นะคะ เป็นในช่วงการรอคอยโอกาสที่ดีในเรื่องของการเรียนเนาะคุณอาจจะได้ในเรื่องของ เรียกว่าความสำเร็จแบบลับๆเข้ามานะคะ คืออาจมีการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือว่าอาจารย์เห็นว่าคุณเป็นคนแบบตั้งใจเรียนดีเนาะอะไรเงี้ยอาจจะมีการมอบโอกาสหรือว่ามอบโปรเจกต์ชิ้นใหญ่เข้ามาให้คุณทำให้คุณแบบศึกษาเพื่อที่คุณจะต่อยอดไปในเรื่องของการเรียนนะคะ บางคนถ้าไปเรียนในเรื่องของอ่าศาสตร์หรือว่าไปเรียนในเรื่องของอะไรที่มันเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถทำได้ดีนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า คุณประสบความสำเร็จในด้านนี้นะคะ มีความมั่นคง แล้วก็มีโอกาสได้เงินได้งานจากการเรียนในครั้งนี้ก็ได้ หรือบางคนถ้าเรียนน้องๆที่เรียนหนังสืออยู่เนาะ อาจจะสงสัยว่าเออ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรียนธรรมดาล่ะ ถ้าคนที่เรียนธรรมดาดูแล้วในเดือนนี้ อาจมีการ เรียกว่า แอบอ่านหนังสือ มีการแอบเขาเรียกครูพักลักจำอะไรประมาณนี้ อาจจะเหมือนกับบางคนไม่อ่านก็ใช้วิธีเวลาเพื่อนติวกันฟังแล้วก็เอาไปจำอะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถสอบได้ด้วยนะดูแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก หรือชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านที่ติดตามรับชมใน Diamond Magic Tarot ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ